ก็สวัสดีนะคะ มาพบกับช่องของนานะคะนาคชี้ทางรวยพิชิตเงินล้านนะคะ วันนี้นาก็เอา เอ่อหวย รัฐบาลไทยนะคะ ก็คือเป็นชุดล่างนะคะ ก็คือมาลงให้ได้ชมกันนะคะ เนาะ ค่ะเดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุน สลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศ ไทยนะคะเป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะทางช่องไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะค่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นชุดสิบหน่วยล่างนะคะชุดสิบหน่วยล่างนะคะ ชุดสิบหน่วยล่าง ดูนะคะ เห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง ชุดสิบหน่วยล่าง เราจะเอาชุดนี้มาจากตรงไหน อืม เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งดูก่อนนะคะเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง อืม งวดที่แล้วนะคะ สูตรนี้นะ สูตรนี้ดูนะคะ สูตรนี้ก็คือเข้าที่หลักหนึ่งนะคะ คืออันนี้จะเป็นชุดสูตรล่างนะคะ ชนชนสามสูตรเนาะเด่นชนสามสูตรนะคะ คือจะเป็นของล่างนะคะ ดูนะคะ แต่ชุดนี้คือหลุดนะคะ เดี๋ยวนะคะนาขออนุญาตเนี่ยค่ะ สูตรนี้คือหลุดนะคะ ชุดนี้หลุดนะคะงวดที่แล้ว งวดที่แล้วน่าคิดได้เจ็ดได้แปดได้หกแต่หวยออกหนึ่งห้านะคะ หวยออกหนึ่งห้าแต่งวดนี้นะคะงวดที่จะออกเอ่อหนึ่งกุมภาหกสี่ก็คือได้หกได้เจ็ดได้ห้า ได้หกได้เจ็ดได้ห้านะคะแล้วก็สูตรนี้งวดที่แล้วได้สามได้ห้าได้สองเข้าที่หลัก หลักห้านะคะเข้าที่หลักห้าก็คือหวยออกห้าหนึ่งนะคะ แต่งวดนี้ได้สองได้สามได้หกนะคะได้สองได้สามได้หกเนาะงวดวันที่หนึ่งหนึ่งกุมภานะคะ แล้วก็ สูตรนี้นะคะ สูตรนี้ได้เจ็ดได้หกได้แปดได้เก้าคือสูตรนี้จะเป็นเลขหลักสี่ตัวนะคะถ้าเป็นสูตรนี้คือนาคปรับเปลี่ยนออกมาก็คือจะเป็นเลขหลักสามตัวแล้วสูตรนี้นาคปรับเปลี่ยนออกมาก็คือจะเป็นเลขหลักสามตัวเพราะฉะนั้นแล้วคือดูนะคะ อ่าสามสูตรสามสูตรชนเด่นอันนี้คือล่างนะคะสามสูตรชนเด่นอันนี้คือล่างนะคะก็มีหกมีเจ็ดมีห้าสูตรนี้ก็คือสองสามหกสูตรนี้ก็คือเจ็ดหก แปดเก้า แล้วดูนะคะว่าสามสูตรเนี่ยชนเลขไหนสูตรนี้ก็มีหกนะคะสูตรนี้ก็มีหกสูตรนี้ก็มีหกเพราะฉะนั้นแล้วคือ หกชนสามสูตรนะคะหกชนสามสูตร แต่เจ็ดเนี่ย มันชนสองสูตรจริงอยู่แต่มันชนชน เหมือนจะกึ่งดับอ่ะ ใช่แต่ก็ยังไม่การันตีนะคะแต่ก็ยังไม่การันตีนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูที่ดับนาคอีกทีหนึ่งเนาะ ใช่นาคถึงบอกค่ะว่าถ้าดับไม่แม่นไม่เป๊ะจริงอ่ะ คือโอกาสนะคะ โอกาส โอกาสที่จะพลาดอ่ะมันก็มีเยอะนะคะเพราะฉะนั้นแล้วคือถ้าไม่จำเป็นนะนาคจะไม่ค่อยอยากจะดับนะคะใช่ไม่ค่อยอยากจะดับเนาะ เพราะว่าการดับเนี่ยมันมันมันก็มันก็มีโอกาสที่จะหลุดได้ มันก็มีโอกาสที่จะหลุดได้นะคะใช่เพราะว่าดับอะถ้าดับไม่อยู่หรือดับไม่แม่นจริงน่ะโอกาสหลุดอะมีแน่นอนค่ะ โอกาสหลุดอะมีแน่นอน โอกาสหลุดมีแน่นอนนะคะ แต่ทีนี้ว่าดูนะคะหกกับเก้ามันเป็นตัวเดียวกันนะคะหกชนสามสูตรนะคะ แต่หกกับเก้ามันเป็นตัวเดียวกันนะคะแต่อันนี้เดี๋ยวนะคะ คือหกกับเก้าเนี่ยมันจะชอบกระดกนะคะมันจะชอบกระดกอย่างเงี้ยคือตลอดจะเป็นหวยรัฐบาลไทยหวยฮานอยหวยยี่กี่ หวยออมสินหวยธกสคือหลายๆหวยนะคะใช่คือมันจะออกมาในลักษณะอย่างเงี้ยคือตลอด อืมจะออกมาอย่างเงี้ยคือตลอดเลย นาคถึงบอกไงคะว่าจริงๆแล้ว มัน มันต้องกันเผื่อไว้ตลอดนะคะหกอ่ะ ใช่แต่อันเนี้ยคือหกมันชนมาสามสูตร แต่ดีนะคะดีที่ว่างวดนี้มันไม่ชนกับเด่นเด่นไม่ชนกับดับดับไม่ชนกับเด่นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วคือคือการตัดสินใจของนาคนะคะคือมันก็ก็ง่าย ใช่แต่งวดที่แล้วเนี่ย คือเด่นน่ะเด่นมันมาชนกับตัวดับแล้วดับมันก็ไปชนกับตัวเด่นซึ่งว่ามันเป็นก้ำกึ่งนะคะนาคก็ ก็ก็ยืนยืนไปที่หลักหกนะคะใช่แต่จริงๆแล้วคือหลักของเขามันมาน่ะหกกับห้า แต่นาคก็ไม่ได้เผื่อไว้นะคะคือคือเวลานาคตัดสินใจอะไรเนี่ยคือคือนาคเอาเอาแบบอันที่ตัวเองชอบนะคะคือก็ตัดสินใจไปอย่างนั้นคือถูกก็คือถูกผิดก็คือผิดนะคะเพราะฉะนั้นแล้วคืองวดที่แล้วหลักเลขล่างนะคะเลขล่างที่ว่านาคทำเป็นชุดวัดใจนะคะก็คือหลุดเนาะ แต่ก็คือไม่เป็นไรนะคะก็คืองวดนี้ งวดนี้ก็คือเอาใหม่ ใช่ หวยมันก็มีเข้ามีหลุดมันเป็นของธรรมดาค่ะใช่เพราะว่านาคไม่ได้ออกฉลากเองนะคะคือรัฐบาลท่านออกเนาะคือ จะหมุนออกมาลักษณะยังไงคือมันมันก็ตามที่เขาออกมาแต่เราก็เอาสถิติของงวดที่ว่ารัฐบาลท่านออกนะคะแล้วก็มาคิดคำนวณแล้วก็ทำออกมาเป็น อีกที่งวดจะออกเนี่ยคะหนึ่งกุมภาเนาะใช่นาคถึงบอกค่ะว่า เอ่อ คือตามสูตรถ้าสูตรมันเดินต่อนาคก็เชื่อเหลือเกินนะคะว่ามันจะต้องเข้า แต่ถ้าสูตรมันหลุดมันก็คือหลุดนะคะก็คือมันก็จะต้องเดินอีกใช่นาคถึงบอกนะคะว่าจริงๆแล้ว คือก็ ก็จะพยายามไม่ตัดออกนะคะจะพยายามไม่ตัดออกเนาะใช่เพราะว่าการตัดเลขเนี่ยนาคบอกไว้เลยถ้าไม่แม่นจริงนะนาคบอกไว้เลยโอกาสพลาดน่ะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อย่างสูงเลยนะคะ <laughs> แล้วก็การตัดสินใจเนี่ยคือมันมันมันถามมายากไหมมันก็ก็ระดับหนึ่งนะคะใช่เพราะว่าคือนาคก็จะเอาจากสูตรที่ว่านาคเคยทำไว้แล้วก็สถิติของงวดที่ว่ารัฐบาลท่านออกนะคะก็คือมาทำทำเก็บไว้แล้วเราก็มานั่งดูนะคะว่าความน่าจะมาความน่าจะเป็นเนี่ยคือมันเป็นเลขไหนแต่วันนี้นะคะก็คือเป็น สามสูตรชนเด่นนะคะล่าง ล่างสามสูตรชนเด่นนะคะ ก็คือชนที่หกนะคะ แต่หกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ ดูนะคะ แล้วก็พิจารณาเนาะอันนี้คือจะออกวันที่หนึ่งกุมภา ปีหกสี่นะคะนี่ค่ะ ถ้ายังไงนะคะก็คือคลิปนี้นาคก็จะทำคลิปไม่ยาวนะคะ ก็คือแบบ คือ ไม่ยาวมากนะคะ ก็คือให้แบบได้รับชมกันแบบคือ คือแบบว่าให้เก็บข้อมูล ให้เก็บข้อมูลไว้นะคะ ใช่แล้วเราก็จะเอาไปเทียบกับของท่านอื่นๆก็ได้นะคะ ใช่ในในที่ว่านาคทำลงเนาะใช่ก็คือดูดูเก็บข้อมูลไว้เยอะๆนะคะ กว่าหวยรัฐบาลไทยจะออกอีกก็คืออีกหลายวันเนาะถ้ายังไงนาคก็ฝากนะคะ ก็คือให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นแรงใจแล้วก็แชร์เพื่อนแชร์กลุ่มได้นะคะ แล้วก็ฝากเพจแล้วก็เฟซของนาคด้วยนะคะ ในเพจในเฟซก็จะมีสินค้าที่ร้านลงนะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้นะคะก็ อ่าเป็นสามสูตรชนเด่นนะคะ ล่างสามสูตรชนเด่นนะคะสำหรับคลิปนี้นาคก็สวัสดีนะคะ น่าจะเห็นนะคะใช่พอดีนาคก็พูดนะคะ แต่เมื่อกี้ก็ น้องคอมเมนต์มาก็บอกเขาไม่เห็นชัดเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งอ่านี่ค่ะ แคปเลยนะคะ แคปเลยเนาะใช่ เพราะว่า คือเวลาหน้าพูดหน้าก็ไม่ค่อยได้ดูนะคะว่าคือมันจะชัดไหม นี่ค่ะ แคปเลยค่ะ อันนี้เป็นล่างนะคะ เป็นเป็นเป็นล่างอย่างนี้นะคะชายนาคจะเขียนไว้ให้นะคะ ก็คือหลักสิบหน่วยล่างนะคะ หลักสิบหน่วยล่างของหวยรัฐบาลไทยสามสูตรชนเด่นงวดนี้ชนที่หกนะคะ แต่หกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ ก็ดูนะคะ ว่าความน่าจะมาความน่าจะเป็นน่ะ คือจะมีไหมเนาะใช่ เพราะว่าหน้าก็ทำตามสูตรนะคะ คือทำเสร็จก็เอามาลงให้ได้ชมกันนะคะ ใช่ แคปเอาเลยค่ะ แคปเลย แล้วก็เก็บข้อมูลไว้เยอะๆ เดี๋ยวเราก็ไปดูที่ชุดวัดใจอีกนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราก็ไปตามที่ชุดวัดใจอีกนะคะว่าของเขาคือมันจะเดินเดินต่ออีกไหม เนาะ แต่งวดนี้คือไม่ก้ำกึ่งนะคะ คือคือคือไม่ชนเลย คือแบบเลขดับ เลขดับกับเลขเด่นของนาคไม่ชนกันนะคะ คือการการตัดสินใจ การตัดสินใจมันก็คือตัดสินใจได้ได้ง่ายกว่านะคะ ใช่นาคถึงบอกเขาว่าถ้ามันเป็นในลักษณะเนี้ยนาคก็ตัดสินใจได้ง่าย ใช่นี่ค่ะ ถ้ายังไงนะคะคลิปนี้เนาะนาคก็ฝากเหมือนเดิมค่ะ ใช่ก็คือเหมือนที่พูดไว้เนาะใช่ถ้ายังไงนะคะ แล้วก็ ชุดบนนะคะนาคก็ทำลงไปแล้วนะคะ ท่านใดที่มีชุดสามตัวโต๊ดพร้อมเบิ้ลหามนะคะ หลักเลขบนนะคะ คือเป็นหลักเลขสิบหน่วย แล้วก็เอาชุดสามตัวโต๊ดน่ะคือไปจับได้เลยนะคะ ใช่คือไปจับได้เลยนะคะ แล้วก็ คือในชุดสามตัวโต๊ดนะคะ คือนาคจะคั่วไว้หมดเลยนะคะ ใช่เพื่อนๆพี่ๆหรือ อ่า ที่เช่าบูชาไปนะคะ ก็คือดูตามหลักแล้วก็รูดได้เลยนะคะ ใช่ ถ้ายังไงนะคะ ก็คือหน้าก็ฝากนะคะ ใช่เหมือนเดิมกดติดตามนะคะ ใช่ ถ้ายังไงเดี๋ยวหน้าก็ จะจะรีบลงหวยรัฐบาลนะคะ ก็คือ คืออยากจะทำให้เร็วที่สุดนะคะ ก็คือแบบ เผื่อเพื่อนๆพี่ๆจะได้เก็บข้อมูลกันหลายๆวันเนาะใช่ เผื่อจะได้เอาไปเทียบ หรือเพื่อนๆพี่ๆมีสูตรก็คือกางออกมาเลย แล้วก็เทียบกันดูนะคะ ใช่ว่า เอ่อความน่าจะมาความน่าจะเป็นคือมันจะเป็นได้ไหมหลักเลขที่นาคทำลงให้นะคะ ใช่ ถ้ายังไงคลิปนี้นาคก็สวัสดีนะคะ